สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับตีสิบเดย์ครับต้อนรับวันวาเลนไทน์ที่กำลังจะถึงนี้ด้วยคู่รักที่จะทำให้สาวๆหลายคนต้องรู้สึกอิจฉาตาลุกเป็นไฟกันเลยทีเดียวเพราะว่าสามีคนนี้เขาทั้งหล่อทั้งเสียงดีที่สำคัญ เปย์ไม่ยั้งครับคนนี้ครับ
พูดแล้วก็อิจฉาค่ะคุณอาค่ะ เพราะว่าอย่างแต๊ะเอียเนี่ยนะคะเขาก็ไม่ได้เป็นอะไรมาก ก็แค่ให้แต๊ะเอียคุณภรรยาเฉียดล้านเท่านั้น
อ๋อไม่มาก
ไม่มากเท่าไหร่ ยังไม่พอวันเกิดซื้อที่ดินเป็นของขวัญกว่า
<laughs>
40 ล้าน
ไม่มากไม่มาก
และสร้างบ้าน 45 ล้าน
อ้าวโหอะไรกันนักกันหนาเปย์ขนาดนี้ต้องเรียกว่าเป็นทาสรักเมียของจริงครับไปคุยกับทั้งคู่เลยครับขอเชิญพบกับเจมส์
โอ้โห
เรืองศักดิ์และครูก้อยณัชชาลอยชูศักดิ์ครับ
ค่ะ
สวัส
สวัสดีคร
สวัสดีค่ะ
ดีครับ
สวัสดีค่ะ
ับ
สวัสดี
สวัสดี
โอ
ครับ
ค่ะ
้
เจอ
ตัดเค้กที่ไหนฮะ
เอ้
อะ
อ๋อ
ย
ไร
ไม่ใช่ไม่ใช่
มาถึงก็คลั่งรักเล
นึกว่าแต่งงานใหม่
เชิญครับเชิญครับ
นี่
ย
คลั่งรักโอ้กี่ปีกี่ปีก็ยังสวย
<chuckles> ขอบคุณค่ะ
ทั้งหล่อเหมือนเดิมอะไรกัน
ถูกต้อง
ขอบคุณมากครับขอบคุณมากครับ
เนี้ย เนาะ 7-8 ปีที่แล้วเคยมาครั้งหนึ่ง
7 ปีความรักความหวานลดลงบ้างไหมคะ
มีแต่จะเพิ่มขึ้นครับ
นี
เฮ้ย
่
คือผมมีความรู้สึกว่าถ้าเรารักด้วยความตั้งใจเนี่ยเราตั้งใจรักเรารู้สึกว่าเอ้ยผู้หญิงคนนี้เราจะทำให้เขารู้สึกเป็นคนที่โชคดีทุกๆปีทุกๆปีให้ความรู้สึกปลอดภัยขึ้นมีความสุขขึ้นมากขึ้นทุกปีทุกปีอันนี้เป็นสาเหตุทำไมถึงมีความรักมากขึ้นหวานมากขึ้นทุกปีครับ
อื
พาไปเที่ยวตลอด
ม
พาไปเที่ยวตลอด
เที่ยวกัน
ทุก
ปีละหลายๆครั้ง
ตลอด
เทศกาล
นะใช่ครับ
ทุก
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 เทศกาล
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 นี่อะไรคะ
อันนี้ก็วาเลนไทน์ล่าสุดค่ะ
วาเลนไทน์ก็ไปทานอาหารกัน
มีดอกไม้ตลอด
ใช่ครับ
7 ปีที่ผ่านมาดอกไม้มีพร่องสักปีไหมคะ
ไม่มีเลยค่ะ มาทุกปี แม้กระทั่งบางปีเขาอยู่ต่างประเทศนะคะ ต้องไปเล่นคอนเสิร์ต
อืม
ดอกไม้ก็ยังถึงค่ะ
ยัง
อือ
ใช่ค่ะใช่
ถึง
หือ
มีคำหนึ่งที่เขาบอกว่ายังคงรักษาความเป็นแฟนโซน
สุดยอด
อืม
ถูกต้องครับ
จริง ๆ ค่ะจริง
ไม่ใช่เมียโซน
ๆ
ใช่ใช่ใช่สำคัญมาก
<chuckles>
เป็นแฟนโซนคือ
ค่ะ
สำคัญมาก
เขาเรียกอะไร feel แฟน
อา ฟีล
อืม
ยัง feel แฟนอยู่
แฟน
ถูกต้องครับ
ยังไงคะ แต่เราแต่งงานกันมีลูกแล้วนะคะ
ใช่ค่ะ
ถูกต้องครับคำว่าแฟนเนี่ยคือมันต้องมีอารมณ์แบบจีบกัน
อ
ใช่
มันต้องมีความ
าอ้อน มีอ้อนค่ะ
ชุ่มชื่นหัวใจ นะครับต้องหาเรื่องให้ชุ่มชื่นหัวใจอยู่ตลอดเวลานะครับไม่ว่าจะเป็นการทำเซอร์ไพรส์กันบ้าง
อืม หรือว่าชวนไปดูหนัง อะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็ยังมีแบบนั้น
อืม
อืม
ดินเนอร์ เซอร์ไพรส์ อะไรอย่างเงี้ยค่ะ ทั้ง ๆ ที่เรารู้อยู่แล้วว่าสิ่งที่จะเซอร์ไพรส์คืออะไร แต่ก็ยังทำให้แบบว่ารู้สึกว่า
อ่า
เฮ้ย เหมือนกับตอนที่เป็นแฟนกันใหม่ ๆ อะไรอย่างเงี้ยค่ะ เขาเรียกว่าเป็นการรักษาวัฒนธรรมความเป็นแฟนเอาไว้ เดี๋ยวมันหายค่ะคุณอา
อ่า ใช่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 
ของขวัญก็ต้องมี
คำนี้ดีนะฮะรักษาวัฒนธรรมความเป็นแฟน
วัฒนธรรม ใช่ค่ะคำว่าของขวัญมันจะมีเฉพาะแฟนคุณ
อืม
อ่า
อา ภรรยานี่แทบจะไม่มีว่าของขวัญ เพราะเงินมันกระเป๋าเดียวกัน แต่พอแบบวาเลนไทน์ Anniversary วันหมั้น วันจดทะเบียน หนูมีทุกวัน ไม่ซ้ำ ไม่ใช่ว่านับเป็นวันแต่งงานอย่างเดียวนะคะ
อืม
วันขอแต่งงาน วันหมั้น วันจดทะเบียน วันเข้าพระราชทานน้ำสังข์ แยกหมด
โอ้โหต้อง
อ่า
<chuckles>
แยกให้
ใช่
โอ้โห
อีกหนึ่งอย่างคือเขาต้องจำให้ได้ค่ะ
เนาะ
เขาต้องจำให้ได้ว่าอะไรวันไหน วันไหน หนูจะทบทวนให้เขาทุกปี ของขวัญไม่ต้องใหญ่เล็กๆน้อยๆต่างหูอะไรหน่อยๆก็พอใจแล้วค่ะใช่
อะไรก็ได้แต่ว่าต้อง
อืมอืม
มาทุก
ทุก
เอาเล็กเอา
มาหมดทุก
ทุกอีเวนต์
ปีหนึ่งมี365วันเขาเซอร์ไพรส์ไปแล้ว300วัน
อีเวนต์ 300วัน
300ใน 1ปี300วัน
เออ และจริงไหมอย่างที่แพทพูดตะกี้เนี่ยบอกว่าแตะเอียทีหนึ่งเป็นล้านเป็นล้านเลยเหรอเจมส์
ครับ ก็ 9 9 9 9 9 ครับ
เลขดีค่ะ
ทุกปีเหรอคะ
9 9 ก็ทุกปีก็ต้องให้เพิ่มขึ้นเรื่อยๆด้วยนะครับ
ปีแรกให้เท่าไหร่แต๊ะเอียปีแรกตั้งแต่เป็นภรรยากัน
ปีแรกรู้สึกจะไม่ได้ให้ด้วยนะ
ไม่มี
รู้สึกปีแรกจะเป็นแนวแตะอังอะไรอย่างเงี้ย
อันนี้ตอบโจทย์
แล้วก็หลังๆก็เริ่มแบบแตะเอี
<laughs> ตอบโจทย์
อันนี้ตอบ
ย
หลังๆก็เลยเป็นแตะเอีย
โจทย์
อา
คือความรู้สึกของผมเนี่ยผมมีคนที่มีความเชื่ออย่างหนึ่งว่าเงินเนี่ยจะไม่มีความหมายเลยนะถ้าเราไม่ได้ใช้กับคนที่เรารัก
อืม อืม
อะไรกันจะคมทุกคำไม่
นะครับ นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยผมก็เลยมีความรู้สึกว่าเราเป็นผู้ชายเรามีความภาคภูมิใจที่ได้ออกไปทำงานข้างนอก
อา อืม
แล้วกลับมาแล้วหอบสิ่งนี้มาให้กับคนที่เรารักมากที่สุด มันเป็นความสุขนอกจากการได้ใช้เงินนะครับคือความสุขของการได้ให้เมีย
อืม อืม
โว้ย
นี่สลิป
เลขสวย
999,990
9
99
99
บาทนะฮะ
ค่ะ
อีกนิดเดียวอีกบาทเดียว
อีกบาทเดียวอีกบาทแต่ต้องการให้เลขสวย
บาทเดียว ให้เลขสวยครับ
ค่ะ
ต้องการให้เลขสวยนะฮะที่
ฮะ
ยอดอันนี้แต๊ะเอีย
ครับ
ค่ะ
พอมาถึงอีกหนึ่งเทศกาลวันเกิด
อืม
วันเกิดนี่เห็นบอกว่า ให้ที่ดิน40 ล้าน
แค่เปรยนะครับท่านผู้ชมแค่เปรยเท่านั้นครูก้อยแค่เปรย
ครับ
ค่ะ
ที่ดินแปลงนั้นก็มา
อ๋อ
ใช่ไหม
เออ
มันเป็นช่วงตอนนั้นโควิดเนาะ
ใช่
แล้วเราก็หอบครอบครัวกันกลับไปอยู่ที่นครศรีธรรมราชค่ะคราวนี้เราก็ไปเที่ยวทะเลค่ะหนูก็ไปเห็นที่ริมหาด ที่กำลังปักป้ายขาย
อืม
แล้วก็แบบภาพในมโนฝันเราก็ออกมาเลยคือบ้านริมหาด
โอ
บ้านตากอากาศริม้หาดก็เลยบอกพี่เจมส์ว่าป๊าป๊า อยากมีบ้านริมหาดมากเลยอะถ้าพี่จะให้ของขวัญอะไรน้องใดๆเนาะ เอาที่ดินเอาที่ดินอย่างอื่นหนูไม่เอาแล้วก็พูดขำๆไปพูดเปรยๆเปรยๆเปรยๆอะไรอย่างเงี้ย
เปรยๆขำๆ
ครับก็เขาเปรยแปลงนั้นแต่สายตาเขานี่กวาดรอบเลยนะฮะ
<laughs>
เขาไม่ได้เอาแต่แปลงนั้นนะฮะสายตาเขากวาดถ้ามีบ้านริมหาดตรงนี้เนี่ยคงจะดีนะอะไรเงี้ยผมก็เลยไปติดต่อซื้อที่เขาประกาศอ่ะก็ไม่ยากหรอกครับแต่ที่ข้างๆเขายังไม่ประกาศเนี่ยสิครับต้องไปติดต่อขอเจ้าของที่แล้วการที่เราไปซื้อที่โดยที่เขายังไม่ได้ประกาศขายนะครับคุณอาคิดว่า
เออ อืม
<laughs> เราต้องยินดีจ่ายเขาเพื่อให้ได้มันมาอะไรเงี้ยครับ
อ๋อ
ค่ะ
สุดท้ายมันเลยจบที่ตัวเลขนั้นนะครับ
เขาจะ
ทำของเขามา
คือคำขวัญของผมคือจะเปย์จนกว่าเมียจะรัก
แต่จบป่านนี้ยังไม่รักอีกเหรอ
แหม เออ
อะไร แค่นี้ก็หลงแล้วเกินรักไปตั้ง
<chuckles>
อื้อ
เยอะ
ครับครับจริง
หือ
น่าอิจฉาจริงๆอย่างที่ว่า
<chuckles>
ต้องการอะไรคะ ถ้าหันมานี่ก็คือต้องการอะไรคะ
<laughs>
เฮ้ย <coughs> มันแน่นอนอยู่แล้ว
ไม่เห็นไฟลุกที่ตาของแพทอะ
จริงๆแล้วลึกๆแล้วเนี่ยผมคิดว่าภรรยาเขามองการไกลเขามองว่าโอเค
อื มๆ
การที่จะซื้อสิ่งของอะไรที่มันฟุ่มเฟือยสิ้นเปลืองเนี่ยมันก็มูลค่าลดลงเรื่อยๆ
ค่ะ
ถูก
ค่ะ
อืม
แต่สิ่งนี้ถ้าซื้อเอาไว้เนี่ยมูลค่ามันเพิ่มขึ้นเราก็เลย
ใช่ค่ะ
เรามองเห็นแบบ vision
อา
วิสัยทัศน์ของเขาในระยะยาว
ถูกค่ะ
นะฮะแต่หลังๆวิสัยทัศน์ชักจะบ่อยขึ้นเรื่อยๆนะ
ใช่แต่
<laughs>
นะฮะ
ว่ามันเป็นของที่มีมูลค่าเพิ่มอะค่ะหนูก็เลยไม่ได้สนใจอะไรที่แบบเป็นของเครื่องประดับอะไรสักเท่าไรอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เออ อืม
แฟนรายการตีสิบเดย์นะคะ ที่อยากจะชมรายการย้อนหลังนะคะ ก็สามารถติดตามรายการได้นะคะ ที่ YouTube Channel 2020 Entertainment นะคะ ที่สำคัญอย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่งให้ด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดคลิปดี ๆ จากรายการตีสิบเดย์ค่ะ